สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel วันนี้ผมจะมารีวิว mouse wireless ที่ ผมซื้อมาเพราะว่าที่บ้านมีแค่ mouse gaming แล้วมันต้องใช้สายทั้งหมดตอนนี้ก็เลยซื้อ mouse wireless ที่เป็นแบบเมาส์ทำงานเอามานั่งเล่นเกมมานั่งอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัว Ugreen โมเดล เอ็ม ยู ศูนย์ ศูนย์ หก ซื้อมาจากร้าน Jib ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างจะถูกเพราะว่าในใน Shopee แล้วจะเป็นร้านของ Ugreen จะขายประมาณเกือบเกือบพัน ซึ่งตอนนี้ราคามาลดเหลือประมาณสองร้อยยี่ สองร้อยยี่สิบ บาท แล้วตัวนี้ได้ค่า ดี พี ไอ สูงสุดที่ สี่พัน ดี พี ไอ นะทุกคน นี่นะฮะ เป็นแบบเออ ergonomic นะครับ อย่างนี้ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ มันจับได้แค่มือขวาอันเดียวนะ ไม่สามารถใช้มือซ้ายในการจับได้นะ วันนี้มันเป็นเซาเอ้ย เป็นเมาส์ทรงมือขวานะ แล้วก็ขอเหลาเรื่องการ ใช้กับวัสดุแล้วกันเนาะ ด้านวัสดุมองว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ก็จะมีทั้งแบบแบบยางบ้าง มีทั้งพลาสติกบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรอยู่ด้านใต้ แล้วก็มีตัวเนี้ยมาให้เรามาเป็นแบบตัวรองๆให้มันลื่นๆ อยู่ สาม จุดนะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ถ่าน สอง เอ หนึ่ง ก้อน เราไม่สามารถปรับ อ่า ปรับแต่งอะไร ปรับตุ่ม ปรับปุ่มอะไรแล้ว แต่ว่าเราสามารถปรับค่า ดี พี ไอ ได้จาก ดี พี ไอ ของ mouse ได้หลังจากที่เรากดตัวนี้ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็จะมีการปรับตั้งแต่แปด ตั้งแต่ตัวไหนนะ จำไม่ได้อันนึง ตั้งแต่ตัว แปดร้อย พันสอง พันหก แล้วก็เป็นตัว สองพัน แล้วก็กลายเป็นตัว สี่พัน ซึ่งมองว่าตัวนี้สูงสุดที่ สี่พัน ก็มองว่าค่อนข้างจะลื่นนะ ลื่นเท่าๆ เกือบๆเท่ากับตัว mouse gaming ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นในตัวนับโว เอ็กซ์ สี่ สี่ Visitor ที่เคยรีวิวให้ทุกคนเห็นตัวนี้ผมก็ยังใช้งานอยู่นะ แต่ว่าไม่อะอาจจะไม่ได้ใช้เอาเอาไปนั่งเล่นเกมบ่อย เพราะว่าตัวนี้มันตอบสนองไว แล้วก็แบบเออค่อนข้างจะหงุดหงิดในเวลาการเล่น ซึ่งจะบอกว่าค่า ดี พี ไอ ที่ mouse นับโว เอ็กซ์ สี่ สี่ ทำได้คือตัวนี้ อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะบอกว่ามันอยู่ที่ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย หรือมันก็จะตั้งไว้ที่ แปดพันแปดร้อย ซึ่งในตัวเนี้ยจะอยู่แค่ สี่พัน ซึ่งจะมีปัญหาในเวลาการสะบัดเมาส์ไปมาซ้ายขวา ซึ่งเอาไปเล่นเกม Roblox มาก็อาจจะไม่ถูกวัตถุประสงค์สำหรับการใช้ mouse wireless เนาะ ก็เอามานั่งเล่นเกม Roblox ก็มองว่ามันค่อนจะค่อนค่อนข้างสู้เมาส์สู้ mouse gaming หรือว่าสู้ mouse ดี พี ไอ สูงๆไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการสะบัด ซึ่งบางทีเราสะบัดถึงขอบแล้วแล้วแม่งตก เราก็ตายประมาณนี้ แต่ว่าเสียงกดอะไรมันค่อนข้างจะดูดีกว่าตัวของ mouse gaming เยอะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ เนี่ย เสียงมันค่อนข้างจะเบา แล้วก็สามารถใช้งานตอบสนองอะไรได้ค่อนข้างจะง่าย และค่อนข้างจะสะดวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีประกันให้ สอง ปี แต่ที่ร้าน Jib เขาบอกว่าห้ามลอก อันนี้ทิ้งหมด ไม่งั้นประกันขาด เพราะประกันเขาแปะอยู่นี่ เห็นปะ ประกันแปะแค่หน้าสติกเกอร์ ประกันแปะแค่หน้าพลาสติก ไม่ได้แปะลงกล่อง ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าลอกหมดคือประกันขาดทันทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว receive ให้หนึ่งตัว แล้วไม่สามารถใช้เป็นแบบตัวบลูทูธได้ ซึ่งก็มองว่าดีๆแล้ว เพราะว่า ตัวนี้ใช้แค่ wireless ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้ว แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีที่รองนิ้วขวามาให้เราหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นร่องๆนิดนึง อ่ะสังเกตร่องๆนิดนึงนะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ปุ่ม backward forward เนี่ยผมยังหาวิธีใช้งานมันไม่ได้ ซึ่งตอนเนี้ย มองว่ามีอยู่ทำไม ผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมปรับอะไรไม่ได้เลย ถ้าเป็นตัว mouse Gaming เอ็กซ์ สี่ สี่ เอ็น เอ็ม เก้าสอง เอ็ม เอ็น เอ็ม เก้าสิบ เอ็ม ทู ตัวนั้นปรับดีปรับ backward forward ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงอะไรได้ค่อนข้างจะมากมากกว่าแล้วก็ง่ายกว่า ซึ่งตัวนี้ไม่มีซอฟต์แวร์นะ เราไม่สามารถตั้งซอฟต์แวร์ไม่สามารถตั้ง macro ตั้งปุ่มสีตั้งอะไรได้เพราะมันไม่มันไม่มีสี แต่มันสามารถคุมเครื่องคอมในระยะ สิบ เมตรได้ถ้าคอมยังเปิดอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้ องค์ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ไอ้พลาสติกเทาๆเนี่ยบอกว่ามันค่อนข้างจะมีรอยนิ้วมือได้ง่าย ผมก็พยายามมาหนึ่งหนึ่งภายในหนึ่งอาทิตย์ก็จะแบบมีการเอาสกอตเทปมาดึงรอยนิ้วมือออกเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นรอยนิ้วมืออะไรค่อนข้างจะง่ายมาก แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นรอยตรงปุ่มอะไรค่อนข้างจะง่ายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัว scroll mouse นี่ก็อยู่มือดีนะ เพราะว่า scroll mouse เป็นแบบยางไม่ได้เป็นแบบพลาสติก เหมือนของแบบ เอ็กซ์ สี่ สี่ ผม เอ็กซ์ สี่สี่ ที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็โอเคงั้นจบคลิปแค่นี้สำหรับการรีวิว ตัวนี้ก็จะมองว่าก็โอเคนะทุกคนก็สามารถเอาไปใช้งานได้ถ้าแบบใครเป็นคนแบบผมผมก็จะแบบหันมาใช้ของแบบสำหรับบุกพวกออฟฟิศมากขึ้นจะไม่ใช้ gaming จ๋าแล้วเพราะว่า gaming จ๋ามันแบบ มันดีจริงแต่ว่ามันติดที่ว่าถ้าเราจะเอาดีจริง ๆ แล้วได้ราคาที่ถูกๆนิดนึงอะราคาไม่เกินห้าร้อยอะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบมีสายซึ่งตัวที่เป็นแบบ wireless หรือว่าเป็นแบบออฟฟิศอย่างเงี้ย ไม่เกินห้าร้อยมันไร้สายได้แล้ว แต่ว่า มัน ดี พี ไอ มันยังไม่สูง มันก็ยังมีปัญหาการลาก mouse ไว้นู่นนี่นั่นอาจจะแบบตกขอบโต๊ะได้อาจจะแบบ กระตุกอะไรนู่นนั่นได้ก็มีให้เห็นอยู่บ้างในบางครั้งสำหรับตัว เอ็ม ยู ศูนย์ ศูนย์ หก ตัวนี้นะ ก็จะแบบเป็นทรงแบบจับถนัดมือดีแล้วก็มีสวิตช์ปิดปิดเปิดไหมทุกคนนะครับ ก็จะเป็นแบบ on off แล้วก็ตอนปิดเปิดก็จะมีแสงสีฟ้าขึ้นอย่างนี้ โอเค งั้นจบ การรีวิว mouse Ugreen เอ็ม ยู ศูนย์ ศูนย์ หก ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ซื้อมาจากร้าน Jib นะทุกคนก็ราคาค่อนข้างจะเป็นมิตร เพราะว่าที่ร้านก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นโมเดลอีกอีกตัวหนึ่งอ่ะ สองร้อยห้าสิบ แต่ได้ ดี พี ไอ ไม่เกิน สามพัน ก็มองว่าตัวนี้ดูคุ้มกว่าถ้าใครเล่น mouse ดี พี ไอ เยอะๆ ก็ mouse จะสะบัดไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างจะลื่นดีกว่าตัวพัน ดี พี ไอ เพราะว่าตัวนั้น หนึ่งพัน ดี พี ไอ บางตัว ผมมีอยู่แล้วบางตัวแล้วซ้ำไป มันตอบสนองช้ามาก ในโรงเรียนก็เป็นเหมือนกัน ดี พี ไอ พันหนึ่งพันสองพันหกบอกเลยว่าไม่ทันใจสำหรับผมมาก โอเคงั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ ใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้แบบสุภาพนิดนึง แล้วก็ไม่ต้องแบบคอมเมนต์ย้อนหลังอะไรก็มากมายขนาดนั้น ผมไม่ได้เข้าไปตอบ แล้วก็คอมเมนต์ที่ทุกคนตอบมาผมเห็นหมดนะครับว่าคุณพิมพ์อะไรมา ไม่ต้องทำมาเป็นแบบสร้างกระแสนะผมขออนุญาตครับ ขอแค่นี้พอเพราะว่า ผมไม่ไหวนะเพราะว่าเวลาผมเห็นปุ๊บผมก็ขึ้นอะไรได้ง่าย เพราะว่า ผมเป็นคนที่แบบเออมันไม่ค่อยว่างแล้วก็ผมจะชอบเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้บนมือถือบนแท็บเล็ตก็จะส่วนใหญ่เลยแหละ ก็จะเห็นคอมเมนต์ของทุกๆคนที่ขึ้นมาว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นโน่นนี่นั่นแล้วก็จะแบบอ้างอิงนู่นนี่นั่นเอาอะไรมาเถียงนู่นนี่นั่นก็ขออนุญาตนะครับ อย่าทำอย่างนี้ผมไม่ค่อยสะดวกเข้าไปอ่านแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเข้าไปตอบด้วยซ้ำไปโอเคงั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับว่าตัวนี้สามารถไปหาซื้อได้ตาม Shopee ตามร้านมือถือร้านเอ้ยตามร้านคอมต่างๆร้าน Jib Advice ไอ ที City ไปหาซื้อกันได้แล้วครับก็จบคลิปแค่นี้กันละครับสำหรับตัว เอ็ม ยู ศูนย์ ศูนย์ หก ครับ สวัสดีครับ แล้วก็เสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดร้อย Almighty ได้ยินเบาหรือเบาหรือดังก็คอมเมนต์เข้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ